รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
Amarin Tiwi.
กูรู้นะว่ามึงคิดยังไงกับน้องมันอะ แต่กูยืนยันตรงนี้เลยนะว่ามึงไม่ได้เป็นอะไรกับน้องมันจริงๆ
พี่ไม่จูบเหรอ พี่จะบอกความจริงกับผู้ได้ยังไง ในเมื่อพี่
คือผู้รู้แล้วนะว่าจะทำยังไงกับเรื่องที่เราจูบกันดีอ่ะ ผู้คิดว่า พี่เซอร์ขาดผู้ไม่ได้อ่ะผู้เลยจะเป็นตัวแทนให้จนกว่าพี่เซอร์จะกลับโลกนั้นอ่ะ
พี่เซอร์นี่ก็ตัวอุ่นเหมือนกันเนาะ อย่างน้อยพี่ก็มีประโยชน์กับผู้ ผู้อยากได้พี่กลับไปจริงๆเหรอ เปล่าสักหน่อย ผู้แค่เป็นห่วงความรู้สึกพี่เซอร์อะ พี่เซอร์ต่างหาก อยากกลับไปหรือเปล่า ไม่รู้สิ สำหรับพี่ ขอแค่มีผู้ ที่ไหนพี่ก็อยู่ได้ เราก็จอดรถไกลเหมือนกันเนาะ ฝนก็ไม่หยุดตกสักทีอ่ะ เฮ้ยแต่เราสองคนก็เปียกฝนอยู่แล้วนี่หรือว่าเราวิ่งฝ่าฝนกันไปไหมพี่เซอร์
โอ้
ครับ
เรามามหาลัยพร้อมกันได้ไหม ถ้าพี่ไม่รบกวนผู้เกินไป พี่ขอมาส่งผู้ที่คณะแล้วก็รับกลับด้วยได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ ผู้มีสัญญาไว้กับไอจินอะว่าจะมามหาลัยพร้อมกัน แต่ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ย ก็โอเคนะ
จิน
ไอจินเพื่อนผู้ไง ก็พี่เสือก็เคยเจออะคนที่มันชอบยืนมองฟ้าไง
ไปด้วยกันสองคนเหรอ
นี่ พี่เสือคงไม่ได้หึงผู้หรอกเนาะ
พี่หึง ไม่อยากให้ไปด้วยกัน
แต่ว่าไอจินกับผู้อะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
แน่นะ
แน่สิ
แล้ว กับพี่ล่ะ
โอ้ฝนหยุดตกพอดีเลยอะไปพี่เซอร์กลับบ้านกัน
ไม่ตอบพี่จริงๆเหรอเด็กดื้อ
โอ้มีสายรุ้งด้วยอ่ะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า ไป อ๋อผู้ลืมบอก พรุ่งนี้ผู้มีนัดดูหนังกับไอจินนะ
เธอเคยได้ยินบ้างหรือเปล่าว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีใบเดียวมีโลกอีกใบที่ข้องเกี่ยวเป็นคู่ขนาน มีอีกเอกภพที่กว้างใหญ่เธอว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอาจจะดูว่ามันเชื่อไม่ได้แต่ฉันเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันก็คงจะมีอยู่จริง คงเหมือนกับความรักที่เราได้พบกันมันไม่มีทฤษฎีอะไรจะมายืนยันทั้งที่คนมีเป็นล้านทำไมเราจึงได้พบกันเหตุผลนั้นยังไม่มีแต่เธอควรรู้ จะรักไม่ให้เธอหลุดมือจะทำทุกทางไม่ไหวไงแม้ต่อให้ข้ามจักรวาลไหนฉันก็ไม่กลัวไม่มีอะไรห้ามฉันได้จะรักให้เหนือจินตนา จะลดทุกกาลเวลา ถ้าเธอยังไม่รักถ้าเธอยังไม่รู้ฉันจะตามเธอไปไม่ว่าจะเป็นโลกใดและคอยดู
เอ้าพี่เซอร์มารอผู้เหรอ
ทำไมเดินตากฝนกลับมาเนี่ย ทำไมเพื่อนไม่มาส่ง
ก็ผู้ขอลงเซเว่นน่ะแล้วดวงซวยชะมัดเลยมีใครก็ไม่รู้มาขับรถสาดน้ำใส่ผู้อ่ะ เนี่ย กลิ่นโคตรแย่เลยอ่ะ เนี่ยดูดิ พี่เดี๋ยวเสื้อเลอะ
ไม่ต้องห่วงเสื้อห่วงตัวเองก่อนไปเดี๋ยวเป็นหวัดเอา นี่แหละ
เฮ้ยพี่น้ำมันหยดอ่ะ
ห่วงอะไรพื้น
ก็กลิ่นมันไม่โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็ดให้
เป็น ไม่เอาปล่อย
มานี่เลย
เอ้ยพี่ทำอะไรเนี่ยปล่อยผู้นะ
ดื้อ
ผู้ไม่ได้ดื้อนะพี่นั่นแหละปล่อยผู้เอ้ยพี่เซอร์ปล่อย
ตัวเย็นหมดแล้วเนี่ย
ก็ผู้ไปตากฝนมา เอ้ยพี่ทำอะไร
อย่าดื้อสิผู้
ผู้ไม่ได้ดื้อนะพี่นั่นแหละจะทำอะไร
ถ้าไม่ดื้อเนี่ยพี่ยอมให้พี่อาบน้ำให้ซะดี
เฮ้ย
อย่าดื้อสิผู้
ผู้ไม่ได้ดื้อนะพี่นั่นแหละ
ทำไมพี่ทำไม
ก็พี่จะถอดเสื้อผู้อ่ะ
ถ้าไม่ถอดเนี่ยมันจะอาบน้ำได้ไหม
ถึงพี่จะเคยเห็นพู่กันคนนั้นโป๊อ่ะ แต่มันไม่ใช่พู่กันคนนี้นะ
โทษที พี่ แค่เป็นห่วง
ผู้รู้ พี่เซอร์ออกไปได้แล้ว พี่เซอร์
ผู้ พี่ขอจูบผู้ได้ไหม อนุญาตให้พี่นะ พี่เซอร์ออกไปได้แล้ว พี่ดีใจนะ ดีใจอะไรอ่ะ ที่ผู้รู้สึกกับพี่เหมือนกัน
เฮ้ย พี่พูดอะไรเนี่ย พี่คิดว่าผมอายไม่เป็นเหรอ ออกไปเลยนะ ออกไปเลย แกล้งคนไม่เคยสนุกมากไหม
ไม่เคยเหรอ
เออ ไม่เคย เด็กน้อยไหมล่ะ ออกไปเลยนะ ออกไป ไม่รู้แหละ ถ้าผู้หายเขินเมื่อไหร่อ่ะ พี่ต้องมาเช็ดพื้นให้ผู้ด้วย
พี่ได้เบอร์ผมมาได้ไงครับ ไม่เป็นไรครับ ผมได้คำตอบแล้ว
ผลก่อนที่นายพูดหมายความว่า นายไปรู้อะไรมา
ก็ไม่มากหรอกครับพี่ พี่มีความลับที่พี่พูดไม่ได้ ผมก็มีอยู่สองสามเรื่อง ที่ผมเองก็พูดไปคนก็หาว่าบ้าเหมือนกัน พี่รู้จักไอ้ผู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ แล้วพี่เริ่มชอบมันตั้งแต่ตอนไหนครับ แล้วพี่รู้ได้ไงครับ ว่ามันจะเข้าเรียนที่นี่ ไม่คิดเลยครับ ว่าคนอย่างพี่เนี่ย แอบฟังคนอื่นเขาคุยกันด้วย
นายรู้ได้ไง
ผมถาม แล้วพี่ก็ตอบผมเองอะ ผมบอกความลับของผมไปแล้วนะครับ
เป็นไปไม่ได้
คนอย่างพี่พูดคำนี้ได้ด้วยเหรอครับ
ไม่ต้องห่วงนะพี่ ผมไม่ได้จะเข้ามาเป็นศัตรูกับพี่ ขอแค่พี่ไม่ทำร้ายเพื่อนผม ผมก็พร้อมเอาใจช่วยพี่เสมอ เอาจริงๆอ่ะผมก็ทำอย่างนี้มาจะ2 ปีแล้วพี่ น่าจะตั้งแต่ที่ผมเริ่มรู้จักผู้อะ เพราะเมื่อผมรู้จักมัน ผมก็รู้จักพี่เหมือนกันครับ
นี่นายได้ยิน
ในระยะที่จำกัดครับ และพี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ว่าผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครไอ้ผู้มันควรได้ยินจากปากพี่เองและพี่ไม่จำเป็นต้องหึงผมกับมันด้วย ผมแค่สบายใจที่อยู่กับคนที่ไม่มีข้างนอกข้างในเฉย
ได้ยินเสียงความคิดงั้นเหรอ เรื่องเหลือเชื่อแบบนั้น แต่มึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าใครนะไอ้เสือ